สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วย ของเล่นของใช้นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะให้นักเรียนที่อยู่กลุ่ม A ไปทำกิจกรรมที่บ้านส่วนนักเรียนที่อยู่กลุ่ม B เราจะมาเรียน และก็มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะสำหรับกลุ่ม A นะคะกิจกรรมที่เด็กๆจะต้องได้นำไปทำที่บ้านก็คือให้เด็กๆประดิษฐ์นะคะของเล่นของใช้จากสิ่งของหรือเศษวัสดุนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะการประดิษฐ์ของเล่นของใช้หรือเศษวัสดุตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ไก่นะคะอันนี้เป็นการประดิษฐ์ไก่จาก ถ้วยกระดาษนะคะถ้วยกระดาษที่เรา ใช้ถ้วยกระดาษที่เรานำมาใส่น้ำแข็งใสหรืออะไรก็ได้นะคะที่เราซื้อมากินหรือว่า อยู่ที่บ้านก็นำมาทำได้เลยนะคะแบบนี้ตัวอย่างที่สอง การทำถุงกระดาษนะคะถุงกระดาษที่บ้านเด็กๆอาจจะมีถุงกระดาษที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็สามารถตกแต่งให้สวยงามได้โดยการหากระดาษสีตัดเป็นรูปร่างต่างๆแล้วเอามาปะติดให้เป็นสีสันสวยงามนะคะ ตัวอย่างต่อไป การทำกระปุกออมสิน จาก ขวดพลาสติกนะคะเด็กๆสามารถตกแต่งกระปุกออมสินให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆหรือว่ารูปอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะแล้วเจาะรูตรงนี้เพื่อที่เราจะสามารถทำให้เป็นกระปุกออมสินไว้หยอดเหรียญได้นะคะ ตัวอย่างที่สี่ การทำประดิษฐ์ดอกไม้นะคะจากถุงพลาสติกนะคะเด็กๆสามารถทำเป็นดอกไม้แบบนี้ได้นะคะอยู่ที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเรานะคะไปดูตัวอย่างของพี่ๆนะคะจากผลงานการประดิษฐ์ ของจากสิ่งเศษวัสดุต่างๆนะคะจากปีการศึกษาที่ผ่านมาเด็กๆรับชมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างการประดิษฐ์ของพี่ๆปีที่ผ่านมา หวังว่า เด็กๆจะนำไปเป็นตัวอย่างในการประดิษฐ์ของเล่นของใช้มาส่งคุณครูในสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ